คนที่สินเสมอกับเราคือคนที่เห็นค่าเราคนที่สินเสมอกับเราอ่ะคือคนที่ส่งเสริมเราและส่งเสริมเราด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆิสินเสมอแล้วเจอกันหลายๆคนชอบถามอ่ะมันคืออะไรคนที่สินเสมอกับเราคือคนที่ทําให้เราอ่ะมีสภาวะที่ดีขึ้นเรื่อยๆมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นแล้วก็มีความสุขอ่ะถ้าวันนี้เราอยู่กับคนที่สินเสมอคือคนที่ส่งเสริมเราคือคนที่ผลักดันเราคือคนที่ทําให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นแต่ไม่ใช่คนที่อวยเรานะคนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคนที่ทำให้หน้าที่การงานของเราอะ,จะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นน่ะเขาต้องรู้จักมันตักเตือนเราแล้วก็คุยความจริงกับเราอะและสิ่งที่สำคัญก็คือคนที่ศีลเสมอกับเราอะจะอยู่แล้วอะไม่ได้ทำให้เราต้องร้องไห้คนที่ศีลเสมอกับเราหรือคนที่มีบารมีเท่าเทียมกับเราอะอยู่แล้วเราจะต้องรู้สึกเย็นเราจะต้องรู้สึกสบายเคยไหมบางทีแล้วอะเรารักใครมากเลยอะแต่ความรักเนี่ย มันทาให้เราร้องไห้อยู่ตลอดเลยความรักเนี้ยมันเป็นความสุขมากหวานมากที่มันมาพร้อมกับความทุกข์ด้วยอะ่ะแล้วมันทําให้เรารู้สึกเจ็บปวดทรมานทําให้เรารู้สึกอยากเจอไม่ได้เจอหรือมีหลายสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้อะ่ะ <c oughs> เพราะฉะนั้นถ้าวันเนี้ยเราจะต้องเลือกระหว่างคนที่รักมากจริงๆแต่ความรักเนี่ยมันเหมือนกับเรากินยาพิษอ่ะให้เราเลือกคนที่สินเสมอเถอะเพราะคนที่สินเสมอบางทีมันอาจจะนิ่งมากเลยอะ่ะจนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกวือนวาแต่ เราจะไม่เคยต้องร้องไห้เราจะไม่เคยต้องทุกข์ใจกับสิ่งที่มันไม่ใช่เราจะใช้พลังงานของเราอย่างถูกที่แล้วเราอ่ะจะรู้เลยว่าตัวเราอ่ะมีค่ามากกว่าที่เราคิดซะอีกคนที่สินเสมอกับเราคือคนที่เห็นค่าเรา คนที่สิลเสมอกับเราอ่ะคือคนที่ส่งเสริมเราและส่งเสริมเราด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่กับคนที่มีบารมีเท่าเทียมกันอยู่กับคนที่สิลปเสมอพอๆกันอยู่กับคนที่มีวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกันอยู่กับคนที่รักดีเหมือนๆกันแล้วเชื่อเถอะว่าถ้าเราได้เจอคนที่ศิลเสมอถ้าเราได้เจอคนที่บารมีเท่าเทียมกันอ่ะชีวิตของเราอ่ะจะมีแต่วันเจริญ และไม่มีวันที่จะต้องร้องไห้ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหนต้องพอดแคสต์อภัยรักตันเท่านั้นฟังต่อได้ที่ SoundCloud, Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกันเออภัยรัก์